คนเราเกิดมาทุกวันนี้ ย่อมมีเรื่องต่างๆมากมาย บางคนก็ออกไปหาเรื่อง บางคนก็เรื่องมาหา ก็ล้วนแล้วแต่ เป็นการกระทำทางกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ถ้ากรรมดีเราก็เจอแต่เรื่องดี กรรมไม่ดีเราก็ไปหา สิ่งที่ไม่ดี นั้นคนที่ไม่มีเรื่องก็คือพระอริยเจ้าทั้งหลาย ท่านผ่านเรื่องมามากแล้วพอเจอทุกข์ท่านก็วางเจอทุกข์ท่านก็วาง ท่านรู้ว่าสาเหตุของความมีเรื่องความทุกข์ความ ตกอกตกใจน้อยใจยากลำบากมันเกิดจากอะไร เมื่อท่านรู้สาเหตุท่านก็วาง แต่เรายังเป็นปุถุชน คนที่มีกิเลสหนา บางทีเรื่องเล็กนิดเดียวก็ทำเป็นเรื่องใหญ่ หมายถึงว่ามีคนพูดกระทบนิดหนึ่งก็มีความเดือดร้อนมีความน้อยเนื้อต่ำใจจิตใจอยู่ไม่สุขจิตใจกำเริบ ฉะนั้น พุทธเจ้าท่านได้สอนว่าพุทธสะโลกธรรมมิหิจิตตังยัสสะนกัมปติ บุคคลไม่ควรมีจิตกำเริบ ไปตามกิเลสหรือกระแสตัณหา หรือผู้ที่ไม่หวั่นไหวจิตอารมณ์ไม่หวั่นไหวไปตามโลกธรรม บุคคลนั้นถือว่าเป็นผู้ประเสริฐได้ปฏิบัติตามมงคล ฉะนั้นเราเกิดมาเนี่ยเราก็จะต้องรู้จัก ทำใจต่อสิ่งต่างๆเรื่องต่างๆมันก็เพียงแค่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป คนสรรเสริญเราก็ไม่นาน คนด่าเราก็ไม่นานคนนินทาเราก็ไม่นาน หรือบางคนพูดจาส่อเสียดเหน็บแนมบางทีคิดว่าให้ตนเองสบายใจ แต่ก็ทำให้ตนเองนั้นเป็นทุกข์มีผลได้รับผลต่อไปอีก บุคคลผู้ฉลาดมีความวางเฉยในสิ่งต่างๆเมื่อรู้ต้นเหตุของความทุกข์ก็วางสิ่งเหล่านั้นลง ฉะนั้นเรื่องในโลกนี้ถ้าเราไม่ยึดถือตัวตนหรือความเป็นพวกพ้องเราก็จะมีความสุขในการใช้ชีวิตในโลกนี้ อย่างสบายก็ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าดินน้ำลมไฟอากาศ ถือว่าเป็นพวกเราหมด ถึงคราวที่จะคับขันดินช่วยได้ถึงคราวที่คับขันบางทีคนที่ไม่ชอบเรา ก็อาจจะเป็นพวกเราหรือช่วยเราในการสร้างบุญสร้างบารมีได้ คนผู้ฉลาดเห็นบุคคลผู้ที่เป็นศัตรูถือว่าเป็นคนที่จะหนุนเราให้ทำความดี เหมือนกับพุทธเจ้าของเราเจอพระเทวทัต พระเทวทัตก็ทำให้พุทธเจ้ามีจิตที่เข้มแข็งในการสร้างบารมี ฉะนั้นบางทีคนที่เชิดชูเราอาจจะเป็นโทษก็ได้ เราก็ไม่ควรที่จะหวั่นไหวในคำนินทาสรรเสริญ คนว่าเราด่าเราติฉินนินทาเรา ก็ถือว่านั่นเป็นผู้ที่ช่วยในการสร้างบารมีทำให้เรามีความระมัดระวัง หรือคนที่สรรเสริญเราเยินยอเรายกย่องเรา ทำให้เราเหลิงหรือผิดไปตามเขาก็ได้ ถ้าเราจิตใจไม่เป็นกลางก็จะมีโทษแก่เรา ฉะนั้นจงมีจิตที่เป็นกลางดีที่สุด
เมื่อมีใครมาพูดว่าคนนั้นไม่ดีคนนี้ไม่ดีไม่มีใครชอบ เราก็เพิ่งจะไปเชื่อ เราลองไปคุยกับคนนั้นดู ให้เขาพูดออกมา เราจะมีความรู้สึกว่าคนนี้ไม่ได้ผิดเลย ให้เรายอมรับอย่างหนึ่งว่า คนที่เกิดมาเป็นมนุษย์ ไม่ว่าใครก็ตาม ถ้าไม่มีบุญไม่มีบารมี เขาไม่สามารถจะเกิดมาเป็นมนุษย์ได้ ใจไม่สูงพอ ฉะนั้นเราต้องยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่น หรือยอมรับคนที่ผิด หรือทำผิด อาจจะเกิดจากความประมาท หรือเกิดจากกรรมเก่า ฉะนั้นเราจะต้องรู้จักเป็นผู้ที่ให้อภัยคน เราก็จะไม่เป็นคนที่มีเรื่องมีราวชีวิต เราก็จะมีความสุขคบกับใครก็ได้